สวัสดีครับ วันนี้เรามาท่องจำน้ำกระสาย 32 ประการกันดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ หอบใบมนต้นทองหลาง สะอึกพลาง หน้าแดงกล่ำ พึ่งอกแห้ง ชูกำลัง รังนกเช็ด อ่อนเพลียแรง ดื่มนมกำลังดี สายชูชี้ ขับลมแล่น น้ำตาลกำลังแรง ต้มเอาน้ำ ทำชื่นใจ ยอชีดำ อาเจียนว่า หอยแครงซ่า โดนรุมใหญ่ อาเจียนเลือดออกไซเดินทางไปที่ชุมพร กระทือไพรฝนบิด แค่แดงผิด สำแดงร้อน ทับทิมห้าแน่นอน ปูนใสผิด สำแดงมา ขาลมจุกเสียดแน่น ท้องขึ้นแน่นกระเพราหนา รากชีกระทุ้งมาแก้พิษไข้ได้ผลดี น้ำดอกไม้เชื่อมมึนมัน มัวฟังจันเทศทุกที ครั่งมะนาว108นี้ มีรากบัวระสำระสาย เอาสวิงมาซาวข้าว ชีร้อนหนาวสะบัดกาย แก้หวัดไอทั้งหลายมาแว้งคั้นผสมเกลือ กินอาหารไม่รู้รส ชะเอมโกดหัวบัวเหลือ มะกอกเผาเอามาเจือ แก้กระหายได้ผลเชียว เบื่ออาหารชีลาหนอ เทียนดำห่อ น้ำลายเหนียว ฉี่ขัด บำบัดเยี่ยว ด้วยกาฝากมะม่วงพลัน นอนไม่หลับ ชุมเห็ดไทย ซางอกไซเสี้ยนผีกัน ชีพจรไม่สัมพันธ์ น้ำมะลิฝนรากกระเพรา เสมหะแห้ง ต้องใช้เกลือ มะนาวเจือผสมเข้า เด็กเป็นลมชักเรา เอาตะไคร้สะระแหน่มา บดละลายน้ำมะลิไว้ เป็นกระสายใช้ปรุงยา ท่องจำตามตำรา น้ำกระสายตามโบราณ ลองฟังซ้ำหลายๆรอบนะครับ
ห่อใบมนต้นทองหลางสะอึกพลางหน้าแดงกล่ำพึ่งอกแห้งชูกำลังรังนกเช็ดอ่อนเพลียแรงดื่มนมกำลังดีสายชูชีขับลมแล่นน้ำตาลกำลังแรงต้มเอาน้ำทำชื่นใจยอชีดำอาเจียนว่าหอยแครงซ่าโดนรุมใหญ่อาเจียนเลือดออกไส้เดินทางไปที่ชุมพร กระทือไพลฝนบิดแค่แดงผิดสำแดงร้อนทับทิมหาแน่นอนปูนใสผิดสำแดงมาขาลมจุกเสียดแน่นท้องขึ้นแน่นกระเพรานา รากชีกระทุงมา แก้พิษไข้ได้ผลดี น้ำดอกไม้เชื่อมมึนมัน มัวฟังจันเทศทุกที ครั่งมะนาว108นี้ มีรากบัวระสำระสาย เอาสวิงมาสาวข้าว ที่ร้อนหนาวสะบัดกาย แก้หวัดไอทั้งหลายมาแวงขันผสมเกลือ กินอาหารไม่รู้รส ชะเอมโกดหัวบัวเลือ มะกอกเผาเอามาเจือ แก้กระหายได้ผลเชียว เบื่ออาหารชีลานอ เทียนดำห่อน้ำลายเหนียว ฉี่ขัดบำบัดเยี่ยวด้วยกาฝากมะม่วงพลัน นอนไม่หลับ ชุมเห็ดไทยสร้างอกใสเสียนพีกัน ชีพจรไม่สัมพันธ์ น้ำมะลิฝนรากกระเพรา เสมหะแห้งต้องใช้เกลือ มะนาวเจือผสมเข้า เด็กเป็นลมชักเรา เอาตะไคร้สะระแหน่มาบดละลายน้ำมะลิไว้เป็นกระสายใช้ปรุงยา ท่องจำตามตำรา น้ำกระสายตามโบราณ